ช่วงนี้เนื่องจากเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมานี้เอง คือเดิมเป็นคนที่ใช้สายตาเยอะอยู่แล้ว
อืม
จริงๆแว่นแว่นที่เห็นเนี่ยมีทั้งสั้นยาวเอียงครบอยู่ในนี้
เหรอ
<laughs> นะครับ เป็น progressive lens นะครับเพราะว่าผมแบบสายตาสั้นมาตั้งแต่ป
แต่ไม่หนัก อ๋อ
สี่
อืม
สมัยก่อนดูทีวีเยอะ
นี่อันนี้ เท่าไหร่คะสั้นเท่าไหร่คะ
เออผมสั้น เจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้
เอียงเอียง สองร้อยห้าสิบ แต่ไม่เท่ากันทั้งสองข้าง
อ่าฮะสองข้างอีก
แล้วก็มียาวร้อยร้อยกว่าถึงสองร้อย
อื
นะครับ
ม
แล้วสุดท้ายที่หนักที่สุดคือว่าเมื่อ เมื่อสิ้นเดือนเนี้ยจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นน่ะหลายปีมาแล้ว ผมมีปัญหาเรื่อง เอ่อเขาเรียกว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของวุ้นในตา
อ๋อ
หรือว่าเอ่อจอประสาทตาเสื่อม
วุ้นในตามเสื่อม ที่เป็นหยักใยหยักใย
ผมจะมีกุ้งประจำตัวผมอยู่ทางตาขวาอยู่เป็นประจำ
มันเป็นดำๆใช่ป่ะคะ
มันจะเป็นดำๆแล้วมันจะเหมือนกุ้งตัวหนึ่งมันก็ลอยลอยไปลอยมา
อ๋อ เหรอ
อืม
แล้วเมื่อสิ้นเดือนมาเนี้ย
อ๋อ
ข้างนี้มันตามมา ข้างนี้มันเหมือนเป็นแมงมุม
อ๋อเป็นหยักใยเป็นหยักใยเอออันนี้จะเริ่มเริ่มไอ้นี่วุ้นในตาวุ้นในตา
มันใหญ่ๆเป็นใหญ่ๆเพราะว่า เพราะว่านั่งนั่งอยู่ อ้าวเฮ้ยไม่มันไม่มีนี่เฮ้ยโอ้ตายแล้ว
อ๋อมัน มันเป็นแบบอย่างนั้นเลยเหรอพี่
มันอยู่ข้างใน
อ๋อ
ข้างนอกไม่มีแมงวันแต่ทำไมคือบางทีเราไม่รู้ตัวไงเอ๊ะอะไร
ใช่ อ๋อ
อ้าวเฮ้ยมันอยู่ข้างในตา
คือมันเป็นมันเป็นแบบว่าเหมือนหยักใย
ใช่ครับ ผมก็เลยว่าโอเค
อ๋อ
คือเรารู้ไง เพราะว่าแล้วก็อีกสักพักเนี่ย พอกรอกไปกรอกมามันเริ่มมีแสงแวบ
อืมนี่เลยนี่เลยเอฟเฟกต์ของจอประสาทตานะคะเนี่ยอันเนี้ย
ๆผมก็รู้สึกว่าเราศึกษามาเยอะเพราะเราเป็นเรื่องตาเราศึกษามาเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยอาการนี้แย่แล้วทำไงดี
อืมอืมอืม
นึกถึง เอเจล ขึ้นมาทันที
ค่ะตัวไหนเอ่ย
ผมก็เลยซื้อ C มานะครับ
C
นะครับ เมื่อสิ้นเดือนมาเนี้ย สองวัน สองสามวันแรกอ่ะ ผมกินวันละสองซอง
ค่ะ
ตอนสิบโมงเช้า
อ๋อ
นะครับ
ทีเดียวเลยหรือเปล่าคะ
ทีเดียว
เอ่อ
สองติดเลยไหมติดเลยติดเลย
ติดเลยครับเปิดมากินสองซองเลยครับ
โดส โดบโดบ
นะครับ แล้วก็ พอผ่านไปได้ประมาณแค่ ประมาณสัก อ่า ประมาณ สามถึงสี่ วัน
ค่ะ
เช้า มีเช้าวันหนึ่งผมตื่นมา ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันหายไปไหนวะ มันหายไปไหนวะ
สองข้างเลยเหรอพี่
แมงมุมแมงมุม
แต่แต่
สองข้างเลยเหรอ
แต่ผมกรอกกรอกกรอกสักพัก อ้าว เอาเจอแล้ว เอ้ย แต่ทำไมมันจาง
กุ้งหรือแมงมุม
มันจางลง เอ้ย กุ้งเราจากสีดำมันกลายเป็นสีเทาอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไอ้ข้างที่ใยแมงมุมมันก็รู้สึกมันจางๆไป มันรู้สึกว่าผมไม่แน่ใจคือมันมี มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใน ในวุ้นในข้างในอ่ะ
อ๋อ
ทำให้ ทำให้ โพสิชัน หรือว่าตำแหน่งเดิมของมันอ่ะเปลี่ยนไป
อืม
แล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มมันจางลงจางลง
จนเราอาจจะหามันไม่เจอในบางจุดเนี่ย
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มหาไม่ค่อยเจอละ
อ๋อ
คือมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยมีความหวังมาก่อนว่ามันจะหาย
อื
เพราะเรารู้ว่าไอ้เรื่องจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยลืมไปซะเถอะ
ม ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันไม่มีทางกลับคืนมาได้
ลูกค้ามีปัญหาเยอะ ใช่
แต่ซีทำให้ผมมีความหวังว่า
อืม
อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็จางลงไปเยอะ พอสมควรทีเดียว
อ๋อ แล้วนี่ตอนนี้ก็คือทาน
ตอนนี้ก็ทานเรื่อยๆ
ทานเรื่อยๆค่ะ
ก็ลดมาเหลือวันละซองวันละซอง ผมคิดว่าประสิทธิภาพมันสุดยอดมากก็คือว่าด้วยเวลาเพียง สามถึงสี่ วันน่ะ
อือฮะ
มันทำให้เห็นผล ทันทีเลยอะว่า
อืม
ในตามันเปลี่ยนแปลงไป
อื
แล้วเราก็รู้สึกว่าสบายตาขึ้น
ม
เพราะผมใช้คอมพิวเตอร์ตลอด
ใช่แล้วแล้วความชุ่มชื้นของดวงตาดีขึ้นไหมคะเออ
ใช้คอมพิวเตอร์ตลอด ก็ดีขึ้นครับ รู้สึกไม่ค่อยแสบเท่าไหร่
ไม่ค่อยแสบเท่าไหร่อ๋อ
นะครับก็เดี๋ยว คงกินต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็คงจะ ผมคิดว่าน่าจะดีขึ้น มีความหวังว่าจะดีขึ้นกว่านี้
ใช่ เพราะว่าเป็นเยอะมากลูกค้ามาถามลูกค้าก็มาถามเยอะมากเดี๋ยวนี้คนเป็นเยอะมาก
ผมเป็นเยอะมากเพราะว่าผม ผมสายตาสั้นแล้วก็จนพอเริ่มอายุขึ้นเลขสี่เนี่ย มันเริ่มเป็นไงมันเริ่มเป็น
อ๋อ
เรามาตั้งแต่ตั้ง ซื้อใส่แว่นมาตั้งแต่เด็กเลยอะ
อ๋อ
ใส่แว่นจนรู้สึกบางทีแบบนอนก็ไม่รู้ตัวว่าใส่อยู่เพราะคือมันใส่อยู่จนเป็นอวัยวะในร่างกาย ทั้งนอนบางทีอาบน้ำยังลืมเลยว่าเราใส่แว่นอยู่เว้ยเฮ้ยถอดถอด
อ๋อเออแต่ว่ามันจางตอนนี้คือมันจางมันจางลงโห
ครับ มันมันจางลงมันจางลงครับ แต่แต่เรายังเรายังเห็นอยู่มันวุบวุบแต่ว่ามันมันไม่รบกวนเราเหมือนแต่ก่อน อ่าคือแต่ก่อนคือทำใจว่าทำใจชินอยู่กับมัน
อืม
ไม่เป็นไรมันมากวนเราโอเคโอเค เราก็ต้องแบบบางคนบางคนไม่รู้จักผมก็จะเห็นว่าเป็นไรกรอกไปกรอกไปกรอกมา คือบางทีมันรำคาญเราต้องพยายามกรอกไปกรอกมาแล้วมันจะเหลวมันต้องหาแบบจังหวะสักพักมันจะลอยหลบไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวบางทีมันกลับมาใหม่
อ๋อ
บางคนไม่รู้จักผมก็ว่ามันทำอะไรกรอกตาอยู่นั่นกรอกไปกรอกมาอย่างงี้
อ๋อคือมันขัดขวาง
มันขัดขวางไงเรารำคาญ
แต่เราทำอะไรมันไม่ได้เพราะว่าเราก็เลยต้องกรอกไปกรอกมาอ๋อ
พยายามให้มันหลบไปแต่มันก็ บางทีก็ไม่ได้มันก็ไม่ยอมหลบไป
เออ อ๋อแต่ตอนนี้คือสถานะคือมันจางลงทั้งสองข้างเลยใช่ไหม
แต่ตอนนี้มันเริ่มจางลง นะครับคิดว่าตำแหน่งตำแหน่งจางลงแสดงว่ามันมันเริ่มเข้าใกล้เรา แสดงว่าเออมันมันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ตำแหน่งมันเปลี่ยน
อืม
คือตาเราเนี่ยถ้าเกิดถ้าคุณถ้าคุณสังเกตอะไรที่มันอยู่ใกล้ตาเราปุ๊บมันจะเริ่มมันจะเริ่มเบลอและจาง
อืม
นี่ครับ แล้วก็เราจะไปเห็นโฟกัส ในส่วนที่ไกลออกไป แสดงว่ามันเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว แล้วมันเริ่มดีขึ้น
อ
ต้องขอืบคุณซีมากๆ
ม โอ้โห